สวัสดีค่ะ เบลเองนะคะ วันนี้เบลก็มาที่ร้าน Nordic Farm Cafe ค่ะ เป็นคาเฟ่ feel ธรรมชาติ ที่อยู่ในจังหวัดระยอง ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูที่เพจนี้แล้วหาพิกัดกันได้เลยนะคะ ด้านในตัวโดมก็จะเป็นบ้านสไตล์มินิมอลนะคะ ทางร้านก็จะมีเป็นกับข้าวแล้วก็ของหวานนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเครื่องดื่มต่างๆ อยากจะบอกว่าราคาอาหารกับเครื่องดื่มของทางร้านเนี่ยราคาถูกมากค่ะ อาหารของทางร้านรสชาติดีมากเลยนะคะ เบลก็สั่งเป็น toast ช็อกโกแลต banana นะคะ ก็คือราคาเนี่ยถูกมาก เพียงแค่ 149 บาทนั่นเอง อาหารก็ราคาถูก วิวก็หลักล้านเลยจ้า ถ้าใครดูตอนดึกนะคะ ก็รีบไปหาขนมมากินรอเลยค่ะ เพราะว่าดูเนี่ยน่าจะหิวตามเลยนะคะ หลังจากกินเสร็จนะคะ เราก็ขึ้นมาข้างบนค่ะ เพื่อสูดบรรยากาศที่แสนร่มรื่นนี้นะคะ บรรยากาศนี้ที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้นะคะ แล้วที่นี่ก็จะมีเป็นแคมปิ้งนะคะ แล้วก็เป็นที่พักนะคะ เรียงๆไปถึงนู่นเลย นับว่าเป็นคาเฟ่ที่บรรยากาศดีที่สุดนะคะ ทั้งเรื่องอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ซึ่งราคาถูกมาก ถ้าใครอยากจะมาที่นี่นะคะ อยากจะบอกว่าที่เนี่ยเปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้ ก็ใกล้จะจบคลิปแล้วนะคะ เบลก็ไม่พลาดที่จะเอารูปมาฝากเพื่อนๆน้องๆ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เบลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบลนะ ไปดูรูปกัน